สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับลีโอ อธิป พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้น้องลีโออัปเดตโพสต์ขอบคุณ โพสต์ว่า 3 สิงหาคม ขอบคุณพี่ลิง พี่อั้น พี่ซัน พี่ฟอร์ม ที่มาเซอร์ไพรส์ขอบคุณค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอบคุณแม่เดือนและทีมงานไมค์หมดหนี้ที่จัดงานแฟนมิตให้น้องลีโอ ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ ขอบคุณที่รักน้องลีโอนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับบ้านรักน้องลีโอ #งานแฟนมิต ขอบคุณเกี๊ยวบางทราย ขอบคุณเค้กเงินสดจาก FC บ้านรักลีโอ ขอบคุณทีมแอดมิน ขอบคุณแม่น้อยแม่รัก แม่เอและแม่แม่ที่มาช่วยทีมแอดมินนะครับ #เกี๊ยวบางทราย #เลี้ยงเกี๊ยวที่สตู workpoint #ฉลองก่อนวันเกิด ลูกชายก็ได้อัปเดตโพสต์ขอบคุณ โพสต์ได้ดีมากๆ เป็นเด็กที่เรียบร้อยจริงๆค่ะ วันนี้ไม่มีรายการไมค์หมดหนี้นะคะ FC แฟนคลับรอติดตามชมไมค์ม่วนซื่นกันได้เลย ยาวไปเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลีโอกันด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ